ประวัติคิมแทรีนักแสดงชื่อดังชาวเกาหลีใต้ คิมแทรีเกิดเมื่อวันที่ 24 เมษายน ปีคริสตศักราช 1990 หรือตรงกับปีพุทธศักราช 2533 เธอจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยคยองฮีสาขาวารสารและการสื่อสาร เธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการทำงานพาร์ทไทม์ในสมัยที่เป็นนักศึกษา ด้วยการถ่ายแบบโฆษณาทีวีและแสดงละครเวที หลังจากนั้นก็เริ่มมีผลงานในภาพยนตร์สั้น อาทิเช่นเรื่อง Citizen Zombie What Are You Looking At ในปี 2016 เธอได้รับการคัดเลือกจากผู้สมัครหญิงทั้งหมด 1,500 คน แสดงภาพยนตร์สารคดีเรื่อง The Handmaiden เรื่องนี้ส่งผลทำให้เธอได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ด้วยนะคะ และในปี 2017 เธอก็มีผลงานภาพยนตร์เรื่องมูนยัง และเรื่อง 1987 When the Day Come ปี 2018 ผลงานภาพยนตร์เรื่อง Little Forest และในปี 2021 ก็มีผลงานภาพยนตร์เรื่อง Space Sweeper ด้านผลงานละครโทรทัศน์ในปี 2016 เธอเป็นนักแสดงรับเชิญในซีรีส์เรื่อง Entourage ปี 2018 มีผลงานซีรีส์เรื่อง Mr. Sunshine และในเดือนกุมภาพันธ์ 2022 เธอก็กำลังจะมีผลงานซีรีส์เรื่อง 2521 โดยเป็นนักแสดงนำคู่กับนัมจูฮยอกนะคะ นอกจากความสามารถด้านการแสดงแล้ว เธอยังมีผลงานเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วย โดยในปี 2016 มีผลงานเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง The Handmaiden และปี 2018 ก็มีผลงานเพลงประกอบภาพยนตร์ 1987 When the Day Come คิมแทรีถือเป็นนักแสดงดาวรุ่งพุ่งแรง แล้วด้วยความสามารถในการแสดงที่โดดเด่นทำให้เธอได้รับรางวัลหลายรางวัลเลยทีเดียวจากการแสดงค่ะ นอกจากเก่งทางด้านงานแสดงแล้วนะคะ คิมแทรียังเป็นผู้หญิงที่ดูดีมีเสน่ห์ มีสไตล์การแต่งตัวแต่งหน้าทำผมที่ปรับลุคได้หลายแนว เป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆ ปัจจุบันคิมแทรีอยู่ในสังกัด Management MMM ฝากท่านผู้ชมติดตามผลงานของคิมแทรีด้วยนะคะ และขอเป็นกำลังใจให้กับคิมแทรีในทุกๆเรื่องของชีวิต สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ